พอดี จะมี แนวบอกอยู่น้อยนึง นะครับ ก็คือก่อนเฮาสิได้เตรียมตัว นะครับซ้อมเนาะ เราเหลือเวลาอีก วันนี้วันที่เท่าไหร่นะ25เหลือเวลาอีก
9 วัน
8 มื้ออ้าว
กับ 8มื้อ
ให้เวลาอีก8มื้อ วันที่4ที่5มื้อเปิดฤดูกาลนะครับเด้อนะครับ คันบ่มีการเปลี่ยนแปลงก็คือผลอย่างเดียวเลยนะครับเราก็แสดงปกติ
ไปฝุ่นเดี๋ยวของ
ขอให้ทุกคนได้นะครับเตรียมความพร้อมให้ดีเด้อ ให้ตั้งใจ นะครับวันนี้หลังจากคุยเสร็จนะครับเราจะได้รันสคริปต์ซ้อม เนาะแม่นบ่นักดนตรีมาแล้วแดนเซอร์นะครับตอนนี้แดนเซอร์ อีกทีมหนึ่งกำลังเดินทางนะครับก็คงจะถึงตอนพรุ่งนี้เช้านะครับก็ สองรถตู้ ที่คุยกัน
ปากแดง
นะครับเจ้าที่มางวดก่อนก็คงจะเหมือนเต็มรูปแบบทุกคน นะครับก็ฝากสำหรับสมาชิกบ่ว่าจะเป็นทีมศิลปินนักแสดงตลกน้ำนะครับแล้วก็ แดนเซอร์ทุกคน นะครับเอาในตอนนี้วันนี้ฟังพ่อเด้อ
มาฟังต่อผู้ใหญ่บ้านและแม่พ
ฟังสิครับได้ยินบ่ว่าบาเชียนยังมานี่เอา คิดว่าพ่อเชียนยังนี่
พอจะแจกเงินดิจิตอลค่ะ
เงินดิจิตอลอันนี้กุ้มยังนี่ เอา พอบางอยู่บอกมานี่ บ่นี่แม่พอบางนี่เดี๋ยวเบิ่งนี่ พอบางนี่เดี๋ยวที่ไปเบิ่งดู พอบางนี่ดิ อันนี้ก็พอบางดิ
กลุ่มผมบาง
เบิ่ง เอามาใกล้ซ้ำกัน ตัวอะไรกันกัน กลุ่มพอบาง ใช่ล่ะโอ้ยเนาะ ใช่ล่ะ ทางพี่มีกลุ่มพอบางบ่เนี่ย
พอดีๆนะหัวบาง
โอ้พอบางงามนี่ เอา
พ่อแม่ปอบาง
เบิ่งดู
ยายพวงว่าแบบนี้มีแต่กลุ่มหัวบาง
โอ้ เจ้าบอกยังกุ้งหัวบางย่ออะไรมันที่เขาพูดลังคน ใช่ล่ะ นั่นตี เอา เอามื้อนี้นะครับก่อนที่จะซ้อมพอดี พ่อกับแม่นะครับมี เก็ดเล็กเก็ดน้อยนะครับกระชิมถือว่า บ่มีหยังหลายมื้อนี้ก็สิแจกบ่แม่นแจกเงินดิจิทัลเด้อ อันนี้พอดี นะครับสิแม่นยุคเงินยูทูบเบอร์แม่พรนี่บ่ เงินยูทูบเบอร์เราออกเมื่อวานเมื่อก่อนนี่ ได้บ่หลายดอก เราก็เลยว่าคันสิให้ไปค่าคันสิเอาไปค่าชุดก็สิบ่ได้ให้ เงินยูทูบเบอร์ ของแม่พร โอ้ลายเด้นี่ <laughs> นี่ ลายอยู่เด้เอาบ่ล่ะ เอาบ่ เต้ ดีกว่าบ่ได้ดีได้ดีกว่าบ่ได้เด้ นั่นละก็เลยสิมามอบให้ทุกคนพอได้เป็นขวัญถุง อาจสิต่อเงินหมื่นเงินแสนเงินล้านก็ได้อันนี้คือบอกให้ฟังนี่ด้วยความจริงนี่ครับอันนี้เงินเทวดา เงินเทวดา เอาเงินร้อยก่อนมื้อนี่ที่ให้ผู้ละ100คะแนนพอได้ใส่ได้อยู่ดิเขาบ่ได้เขียนว่าห้ามใช้เลย เอาไปใส่ ให้วิธีใดโดยกันเอาไปซื้ออยู่ซื้อกินซื้อยาสีฟันแปรงสีฟันก็บ่เป็นหยัง มื้อนี้
มันสิเลขต่อทุนติ
นะครับเดี๋ยวก่อนสิเปิดฤดูกาลนะครับ อาจจะมี นะครับ10เท่าโตก็ได้อันนี้เงียบไปก่อน
ว้าว
อดเอาน้อยนึง นะครับ10เท่าโต
ปรบมือปรบมือค่ะ
นะครับแต่ละคน อดซอยกันต้องอดทนซอยกันนะครับ ก็บ่มีหยังหลายก็เอิ้นมานี่ก็เพราะว่าก็บอกไว้ว่าเวลาเฮามันน้อยแล้ว ผมจะเริ่มสั่งงานเลยนะครับเด้อมื้อแรกนี่ล่ะเดี๋ยวผมจะเริ่มเข้าห้องแชทแล้ว นะครับเวลาต้องเป็นเวลา นะครับเป๊ะเลย นะครับใครเพี้ยนนอกจากฝนตกแห้งอีนี้ก็ ทักมาหลังไม่บอกมาคุยกันนะครับเจ็บเป็นรุ่นแบบใดว่ากันไปเขาจะเริ่มแล่นเฮ็ดเลยมานี่ นะครับบ่ได้นั่งเฮ็ดบ่ได้นั่นบัดนี้แล่นเฮ็ด นี่ครับเอาเจ้าของมา เราเป็นผู้เสีย ถือตัวรู้ได้เอาผู้ละร้อยก็พอแล้วจะบอกอะไร เอาเจ้าของไหม
เออ
ว่าแม่นเจ้าของเงิน
เจ้าของกันเด้ว่าเป็นแจกจ้ะ
จานร้อยก็เลยเนาะ <laughs> โมเมนต์นี่ว่าได้พ่อโดนเปิดกันเลยตื่นเต้น
การพยาบาลเอิญเจ้าของนั่นบ่เราจะบ่เอิญเจ้าของเด้
นะ <laughs> อีทั้งเก่ง โอ้ยเก่งวะเนี่ย เป็นตะขี้แตกให้มันตึง เอามาเอาสิเลี้ยงลำดับมาจากฝั่งไหนก่อน เอา
ฟังฉันตก
ใช่ล่ะโอ้มาแม่ลูกเอาเย็นมาลูกมาจะบอกเอาเวลาพอโดน
คันเบิดก่อนเฮ็ดจั่งใดล่ะแม่
เอาเริ่มมาจากฝั่งนี้ก็ได้เนาะง่ายดีเอามาจากพี่ นะครับเริ่มมาจากใครก่อนมาเอานี่ผู้แรกเอาไล่ไปเป็นแถวเนาะแถวนี้
ต่อยายอยู่
ตรงแถวหลังเอาตามนั่นล่ะมาเอาไปนี่ โอ้พี่ต้อมคนเดิมเอาจัดไปมา
เข้าแถวค่ะ
ครับพี่ต้อมคนเดิม มาลูก มายังมาลูกยังมารับน้ำเนี่ย น้องอะไร น้องเนนี่คู่แฝดเพชรลำเพลินมาแล้วเอาคนเอามา น้องนิกราชิน มาแล้วเว้ย
ผู้ลักหลังเลยไปแบ่งพันเด้อแจกคนละแสน
อันนี้มาคนต่อไป โอ้อันนี้เด้อผู้ไปเรียกเงินไหน พวกเขา กันกับผู้เดิม
จับคือเครื่องไง
เอาช้างน้อย อันนี้น้องยังนี่
จับคืออย่างเงี้ยคือเขียวเอาดิแม่สั่ง
น้องคิมมี่เดียนใช่ไหมเอาโอ้
โทรศัพท์เครื่องน้อยติ
อันน่า ผู้ใดก่อน น้องอรชอนค่ะ ลูกชายถึงลูกสาวเลย น้องอรชอนอันนี้น้องปืนอ๋อน้องปืน โอ้ยปืนเจ็บน้องเพลงพินอันนี้น้องอะไรนี่ลูก
น้องขอด
ขอน น้องขอนขอนนี่เป็นขอนไม้นี่บ่อ๋อน้องขอนไม่เป็นฮิตขอนขาวดิน้องขอนอ่ะน้องยังก่อนนี่ น้องอายโอ้เป็นตาอายเนาะตัวน้องอาอายเอ้า ห้วย ใช่ล่ะ โอ้ เขามาแล้ว น้องรถเมรี่ น้องฟ้าประธานพร น้องฟ้าประธานโอ้ โอ้ยอย่าบังมาโอ้ยอย่าไปบังเนาะ อย่าบังมานะอย่าบังนะเอาน้องนุ่นนะน้องนุ่นเนาะ น้องยังลูก น้องไอ้น้ำแข็งนี่หรอ น้องไอ้
ไอที่เรียกว่าแข็ง
อันนี้น้อง <laughs> น้องสนใจ น้องว่าพี่มิง พี่มิง อะไรนี่ โอ้สายจวดหน่อยเอาน้องฟิล์ม มา โอ้ยิ้มเปื่อยๆน้องสร้อยฟ้าฟ้าประทานพร โอ้ยเดี๋ยว เอาไปยังเงิน พอเลยโอ้ต่อทุนยัง คิดดีเว้ย น้องป่วงปะนะเอ้า น้องสายสดิ้งเอาโอ้ยเป็นแต่สดิ้งเนาะแต่จะทำนี่สดิ้ง เอา คือรักงูนี่ โอ้เอามานี่อ้าวน้องลอย โอ้จะเมียนเนาะ น้องลอยอันนี้น้องนิด มาเดียนไม่ของแท้เลยนี่มันยังเมียน อันนี้ กีตาร์หวานนี่กีตาร์บ่หวานนี่ กีตาร์หวานน้อง อาจารย์ตั้มอาจารย์ดำอาจารย์เท่อาจารย์ครูกุตุนเนาะนะครับอาจารย์ <laughs> อาจารย์ดน อาจารย์ ออแมม ถอยก่อนเพราะมันเป็นแบงค์ใหญ่ <laughs> อะไรก็มู แม่ยังนี่ โอ้ผีใหญ่ แอดดีเอาเมียครัวเอาพอครัวอยู่ไหนก็บ่เอิญมาเอาโตเอิญมาโตเอิญมา มาเด้อเอาแม่ครัวแต๋วเอาน้องเนินคู่แฝดโอเคเลย อันนี้โอ้อันนี้ยักษ์ สาน้องนัน อันนี้พ่อลูก <laughs> พระเอก ต่อโชค เอาพี่เต้ตัวปลอมด้วยนี่ ตัวจริงไปเลย <laughs> พระเอกเขา พระเอกเต้พระเอกดีโด โอ้เอาแม่ยัง เออไอ
เป็นเงินเป็นทอง
พี่เบลน้องเบล
รถพอดีคนแจก
นั่นโอ้ยจะเมียนเนาะครับ เออน่ะโอ้ถอนใจบัว
ผู้ไหนนี่
เออเงินยูทูบเบอร์เพิ่น เออนี่ผู้ใหญ่ใจดี
ผู้นี้บอก
เออนั่นละ
อันนี้บ่เป็นผู้ใหญ่
เอาผู้ใหญ่อันนี้ใจดีดี อันนี้ใจดีดีสิหลายกว่านี้
โอ้ยเรียกอย่างน้อยน้ำก้น
เออ ไปซื้อ
ขอบคุณค่ะ
หางเลขตอนนี้เลยถึงเลย ซื้อตอนนี้ถึงเลย นั่นหลังหางนี้เลยหันละ เออน้องเจ้ย
ไปดูอันนี้ปะ
โอ้ ห่วย
เอา
ปาดสุดแล้วมัน
ไอ้ปุ๊กลุก
เออสวย
เป็นงูลูกเสียกคืองูหลังก่อน
เอาสิไปเอาอีกก็ได้แล้ว
มาโอ้ เอออาริกาโต
ありがとう。ちょっといけいけ。
เออดาว เอาน้องอาสวัสดีครับ โอ้โอ้น้องยังนี่ เออนางเอกน้อย <laughs> นางเอกน้อย น้องดวงดาวเพื่อนอ่ะอุ้ยน้องบอมเออพี่บอมมาแล้วไป โลโก้ เออ มาน้องเฟรดเออมาแล้ว
ครับผมที่
สุดท้ายผู้ใดล่ะ
นะครับ
เอ้าลูกเจ้าละน้องมิวมาแล้วแบงค์ใหญ่เดี๋ยวเด้อเดี๋ยวเด้อ ห่วย ก็จะได้หลายกูมัวเบิดดวงดีกูมัวได้แบ่งใหญ่ไหมเอาน้ำมาแม่ครบ10 คน
นับไปครบ10 คนดิ
ผู้ใดได้แล้วเอามาแลกขึ้นแล้ว <laughs> รวมตัวกัน เออน้องหมิวนะครับว่าแล้ว เอาพ่อละ ได้ละ นี่ก็เป็นไง เอามานับมานับมามีใครบ้าง เออพี่มี่แล้วก็
ครับพี่น้องคะนี่เป็นนะคะเล็กๆน้อยๆค่ะจากแม่พรกับพ่อมานพนะคะเพิ่นมานะคะ ถือว่านะคะ ต่อชีวิตน้องๆนะคะ ให้น้องๆได้นะคะมีลมหายใจให้น้องๆได้มีแห้งสู้ต่อไปนะคะ
เออเดี๋ยวค่อยมาเอา
เนาะเป็นเงินขวัญถุงนะคะพอผู้ใหญ่กับ
เอาอย่างนี้
แม่พรเป็นมอบให้นะคะขอบคุณทุกท่านที่รับชมคลิปด้วยแล้วกันนะคะ เดี๋ยว
น้องหมิวคนแรก
พอกันคลิปหน้าค่ะสำหรับคลิปนี้ไว้แค่นี้นะคะ ขอบคุณหลายๆค่ะ
พี่